การยิงโฆษณาหรือว่าการยิง ad นะคะ ถ้าหากว่ามองเผินๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยจริง ๆ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูยากอะไรเลย แค่เรามีแคปชั่นดีๆ มีภาพประกอบสวยๆ กดยิงกด boost post ก็คือเสร็จเรียบร้อย แต่จริงๆ ค่ะ การยิง ad เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยเจอกับปัญหาที่ว่า ยิงไปตั้งเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมยอดขายยังไม่เห็นขึ้นเลย บางทียิงแล้วก็รู้สึกว่าค่า ad เนี่ยแพงกว่าของที่เราขายซะอีกนะคะ เพื่อลดปัญหาเหล่านี้ค่ะ นี่คือ ห้า เรื่องนะคะที่มือใหม่หัดยิง ad จะต้องรู้ค่ะ โครงสร้างของ ad ใน Facebook นะคะจะถูกแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแคมเปญ Ad Set แล้วก็ Ad ค่ะ โดยตัวของแคมเปญนะคะจะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดภายในแคมเปญก็จะประกอบไปด้วยตัวของ Ad Set และภายใน Ad Set เนี่ยก็จะเป็น Ad อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นโครงสร้างที่เล็กที่สุดในนี้ค่ะ ทั้ง สาม ส่วนนะคะจะมีการตั้งค่าที่เขาแตกต่างกันออกไปค่ะ แคมเปญเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดวัตถุประสงค์หรือว่า Objective นะคะของ Ad แล้วบอกกับ Facebook ค่ะว่าเราต้องการที่จะทำอะไร เช่น engagement คือการมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นการไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ใดๆ Facebook ก็จะแสดง ad เนี่ยไปยังคนที่มีพฤติกรรมที่ชอบ engage รูปแบบนั้นกับโพสต์นะคะ ส่วน ad set นะคะก็จะเป็นการตั้งว่ากลุ่มคนที่เราต้องการที่จะยิงไปหาเนี่ยเป็นกลุ่มแบบไหน คนแบบไหนคือคนที่เป็น audience ของเราหรือว่าเป็น target ของเรานั่นเองค่ะมาในส่วนที่เล็กที่สุดนะคะนั่นก็คือตัวของ ad ค่ะ คือพวกโพสต์ต่างๆ ที่เรามีการยิงออกไปค่ะ ด้วยความที่ ad เนี่ยเป็นส่วนย่อยใน ad set นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเรายิง ad นี้เนี่ยไปให้กับคนแบบไหนใน ad set ไหนนะคะ แล้วก็ใช้รูปแบบไหนที่เหมาะสมกันกับคนในกลุ่มนั้นๆ การสร้าง ad ขึ้นมาค่ะ เช่น ad set ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สีที่ใช้ใน ad ก็อาจจะดูสนุกมีสีสันตามช่วงอายุในส่วนนั้นนะคะ ส่วน ad set ที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เราตั้งไว้สัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ สีที่ใช้ก็อาจจะดูมีความจริงจัง ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูน่าเชื่อถือมากกว่าใน ad set แรกนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็จะรวมไปถึงการเขียนแคปชั่นที่โดนใจกับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในแต่ละ target ของเราด้วยในแต่ละ ad นั้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจในโครงสร้างทั้งหมดแล้วตั้งค่าได้ถูกนะคะ ก็จะทำให้การสื่อสารของเราไปยังกลุ่มคนที่แตกต่างกันเนี่ยถูกจุดตามวัตถุประสงค์ของแบรนด์ณเวลานั้นๆด้วยค่ะ เรื่องที่หลาย ๆ คนไม่รู้นะคะก็คือความสำคัญของการตั้ง Objective หรือว่าวัตถุประสงค์ของแคมเปญนั้น ๆ ค่ะ และนี่เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ค่าโฆษณาของหลายคนเนี่ยแพงขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ การทำงานของ Facebook เนี่ยค่ะเขาจะมาดูว่าเราต้องการที่จะได้รับ Objective แบบไหน หรือว่าต้องการใช้ Objective แบบไหนค่ะ เช่น ต้องการให้คนทัก Message ต้องการให้คนเห็นโฆษณา ต้องการให้คนกดคลิกเข้าไปยังเว็บไซต์ของเราหรือว่าต้องการให้คนกดสั่งซื้อนะคะ ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายแบบไหนเนี่ยให้กับ Facebook มันก็จะมีการปรับแต่งให้กับเราโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้คนมองเห็นเยอะๆ เราตั้ง Objective ให้คนมาเห็นโพสต์เราเยอะที่สุด อันนี้ก็จะได้ในราคาที่ดีนะคะ เพราะว่ามันตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าจะเอายอดขายเอา conversion แต่บอก Facebook ว่าตั้ง Objective ให้คนมาเห็นโพสต์เยอะที่สุดอย่างเอาเป็น reach นะ เป็น impression นะ เราก็จะได้ยอดขายที่น้อยลง เพราะว่าเป้าหมายมันเป็นคนละตัวกัน Facebook หาคนละแบบมาให้กับเรา อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้ ad เนี่ยแพงขึ้น อีกจุดก็คือทุกการยิง ad ค่ะควรกำหนดว่างบที่เราจะใช้เนี่ยมันควรจะไม่เกินเท่าไหร่ในแคมเปญนั้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เงินเนี่ยมันถูกใช้ไปกับ ad ที่ไม่ได้ผล แล้วก็อาจจะใช้ประกอบกันกับฟังก์ชันที่เป็น Campaign Budget Optimization นะคะให้กับ Facebook เนี่ยเขาช่วยดูแลเรื่องของค่า Budget Ad ให้กับเรา ให้ใช้เงินอยู่ใน budget ที่เรากำหนดไว้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการแบ่งเงินไปยังโฆษณาที่มันได้รับผลลัพธ์ที่ดีในแคมเปญนั้นๆให้เองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ต้องคอยมาปรับเองค่ะ คือไม่ใช้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องมาคอยมาปรับเพิ่มลดค่าโฆษณาของตัว ad นั้นๆเองค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง เพราะบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลานะคะในการมาดูตัว ad ตัวโฆษณามาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะพบว่าตัว ad ตัวนี้มันไม่ได้ผลอีกต่อไปในวันที่มันมีการใช้เงินเยอะเกินไปแล้วค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการดู budget การตั้งแคมเปญให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่จะช่วยไม่ให้ค่า ad ของเราเนี่ยแพงจนเกินไปนั่นเอง ในการทำธุรกิจแรกๆค่ะเราอาจจะไม่รู้หรอกว่ากลุ่มไหนคือกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆ การยิงโฆษณาในช่วงแรกเลยค่ะเราก็ควรที่จะยิงในหลากหลายรูปแบบเอาไว้นะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่าแล้วแต่วิธีการของคนด้วยนะคะแต่การยิงที่หลากหลายเนี่ยมันจะเป็นการ test เพื่อหาลูกค้าที่ใช่ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เจอกับกลุ่มเป้าหมายที่นอกเหนือไปจากความคาดหมายของเราก็ได้เหมือนกันแน่นอนว่าวิธีการนี้เนี่ยก็อาจจะใช้เงินในช่วงแรกที่เยอะมากกว่า แต่ว่าเราก็จะได้เจอลูกค้าที่ใช่ในเวลาที่เร็ว แล้วเราก็สเกลไปได้เร็วกว่าในช่วงท้ายนั่นเองค่ะ เริ่มแรกเนี่ยอาจจะเป็นการทดลองใน สาม กลุ่มใน สาม Ad set ที่มีช่วงอายุที่แตกต่างกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นการตั้งในความสนใจที่แตกต่างกันออกไปก็ได้ แต่ว่าก็ควรจะมีแค่ตัวแปรเดียวนะคะที่แตกต่างกัน เช่น มีความสนใจที่ต่างกัน สิ่งที่เหมือนกันคืออายุของ audience นะคะ หรือว่ากลุ่ม target ใน ad set นั้นๆ เพื่อให้วัดผลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งค่าโฆษณาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดด้วย เหมือนกับการที่เราบอกว่าหาคน หนึ่งร้อย คนมาให้หน่อยกับการที่บอกว่า หนึ่งร้อย คนมาให้หน่อยแต่เป็นผู้หญิงที่ต้องอยู่เชียงใหม่เท่านั้นเนี่ย Facebook ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออแบบที่สองมันยากกว่านะ มันใช้แรงในการหาเยอะกว่านะ เลยทำให้ราคาของการยิงโฆษณาเนี่ยมันมีราคาที่สูงขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ตรงกับความต้องการของเรามากยิ่งขึ้นเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องกลับมามองค่ะว่าโฆษณาตัวนี้เนี่ยเรายิงเพื่ออะไรกันแน่ ยิงเพื่อให้คนรู้จักเยอะๆ ก็ควรจะยิงแบบกว้างๆมากกว่า เพื่อให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าคนกลุ่มไหนคือกลุ่มคนที่สนใจ แล้วก็ค่อยไปทดลองในขั้นถัดไป แต่ถ้าหากว่าต้องการจะใช้ในมุมของการ convert ว่าเออธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ในจังหวัดนี้นะ เราต้องการแค่กลุ่มลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดนี้เท่านั้นนะ การยิงกระจายทั่วประเทศก็อาจจะไม่ได้ผลในตามแบบที่เราต้องการเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นการพิจารณาไปในส่วนๆไปค่ะ หลังจากที่ตั้งกลุ่มเป้าหมายหรือว่า target audience ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนถัดมาก็คือการตั้ง placement นั่นเองค่ะ ที่ส่วนนี้จะเป็นการบอกว่าโฆษณาของเราจะไปอยู่ส่วนไหนบ้าง บน Facebook Newsfeed ไหม บน ไอ จี Story บน Messenger เป็นต้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะละเลยความสำคัญในการตั้งในส่วนนี้ไป เพราะว่าอันแรกเลยที่เขาขึ้นมาเสมอค่ะ คือมันจะเป็น automatic placement นะคะ ก็คือจะใช้ไปตามนั้นเลย แต่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ค่าโฆษณาของเราเนี่ยมีราคาแพงก็ได้เช่นกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ placement ที่เราตั้งได้เนี่ยมันมีหลายอย่างเลย ก็เลยต้องมาพิจารณากันอย่างจริงจังว่า จริง ๆ แล้วลูกค้าของเรานะคะเขาอยู่บนแพลตฟอร์มไหนกันแน่ เขาเข้าถึงสื่อในส่วนไหนตรงไหนบ้าง โดยทั่วไปค่ะก็จะแนะนำว่าเบื้องต้นลองลบทั้งหมดก่อน แล้วก็เลือกติ๊กเฉพาะอันที่เรามองว่าลูกค้าเราอยู่ในนั้น เช่น อย่างบางทีเอิงเองทำเนี่ยเอิงก็จะเลือกติ๊กเฉพาะใน feed ค่ะ เพราะว่าต้องการให้คนเนี่ยมองดูบนพื้นที่หลักของเขาก็คือบน New Feed หรือในกรณีที่เราต้องการที่จะตั้งสำหรับ Instagram เราก็จะมองว่าเออ ไอ จี เนี่ยอาจจะเป็นส่วนของ Story ในส่วนของ New Feed เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าภาพโฆษณาที่เราใช้เนี่ยมันมีไซส์ที่ตรงกับ placement ของแต่ละช่องทางจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ เพราะมีหลายกรณีเหมือนกันค่ะที่ Facebook เนี่ยเขามีการ crop ภาพมีการปรับขนาดของภาพให้โดยอัตโนมัตินะคะ พอเราเอามันไปแสดงบน Reels นะคะที่ภาพมันเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพมีการ crop บางส่วนไป หรือเอาภาพแนวตั้งมายิง เราก็อาจจะทำให้ภาพเห็นข้อความบางอย่างไม่ครบนะคะทำให้เราเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสในการปิดลูกค้าส่วนนี้ไปก็ได้ เพราะว่ามันขาด key message ที่อาจจะอยู่บนภาพนั้นไป การมี ad ไปโผล่ในทุกๆที่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องดีค่ะ แต่อาจจะไม่ได้คุ้มกันกับที่เรายิงไปแล้ว โดยเฉพาะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีbudget ที่เยอะมากนะคะ การแสดง ad อยู่ในพื้นที่บริเวณที่ลูกค้าที่เป็นกลุ่มของเราจริง ๆ เขาเห็นได้ง่าย แล้วก็สนใจในตัวของ Product ของเราเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในการเลือก placement ที่เหมาะสม แล้วก็จะทำให้การยิงโฆษณาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนนี้คิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่คนรู้น้อยเหมือนกันนะคะ บางทีการยิงโฆษณาเนี่ยมันจะมี ad ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น ad นางฟ้า เป็นแม่ทูนหัวนะคะ เป็นตัวที่ยอดดีมากๆทำกำไรได้เยอะ คนคลิกเยอะ คนทัก message เยอะ แต่ว่าไม่ใช่ ad ทุกตัวที่เขาจะดีตลอดกาลนะคะ การยิงเฉพาะตัวที่ดีต่อไปเรื่อยๆ ซ้ำๆบางทีนางฟ้าเขาอาจจะกลายมาเป็นซาตานที่ใช้ทุนโฆษณาที่สูงขึ้นได้เหมือนกัน แต่ให้ยอดที่มันแบบลดลงจากเดิมที่เราเคยเคยได้มานะคะ คนยิงจึงต้องมีการ optimize หรือว่าเป็นการปรับ ad ที่หลังบ้านกันอยู่สม่ำเสมอค่ะ อาจจะลองเป็นการเปลี่ยนแคปชั่นไหมเปลี่ยนภาพใหม่ๆ หรือเปลี่ยน key message บางอย่างนะคะ ในตัวตรงนี้มันคือการทดลองในการยิง ad รูปแบบใหม่ๆ หรือว่าลองในหลาย ๆ objective นั่นแหละ มันก็จะทำให้ตัวการยิง ad เนี่ยมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น หรือว่า ปรับให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมได้ เพิ่มโอกาสที่เราจะได้เจอกับ ad นางฟ้าตัวใหม่ๆอยู่ตลอด นี่ก็เลยเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ควรเอามาใช้ในการยิง ad มากกว่าการยิงครั้งเดียว แล้วก็ปล่อยให้ ad นางฟ้าทิ้งไว้เป็น ad ตาย แล้วเรามาคิดว่าเอ้ย ad เนี่ยที่เรายิงไปมันไม่ได้ผลนะคะ แต่ข้อควรระวังของการ optimize นะคะก็มีเหมือนกันนะคะ คือ ad ตัวนั้นเนี่ยเวลาที่มันถูก launch ไปแล้ว แล้วมันมีการปรับแก้ระหว่างทาง มันจะทำให้ระบบมันเกิดการ learning หรือว่าหยุดเพื่อที่จะหา target ใหม่เรียนรู้ใหม่ แล้วมันอาจจะทำให้ต้นทุนในการทำช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะแพงขึ้นก็ได้เหมือนกัน วิธีที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือการสร้างใหม่หรือว่าเป็นการ duplicate การทำซ้ำในตัว ad ตัวนั้นขึ้นมาแทนที่เราจะเข้าไปแก้ในของเดิม ส่วนนี้เนี่ยเป็น part สำคัญที่มือใหม่หัดยิงอาจจะต้องให้เวลาให้ความสำคัญหมั่นเช็คหลังจากที่เรามีการยิงไปแล้วค่ะ แล้วก็มาปรับโฆษณาให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่สม่ำเสมอค่ะ เพื่อหากลุ่มเป้าหมายที่ดีขึ้นให้กับธุรกิจได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นแค่แนวทางเบื้องต้นแล้วกันสำหรับคนที่อยากเริ่มยิงโฆษณายิง ad ด้วยตัวเองค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีสูตรตายตัว บางทีนางฟ้าของที่หนึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นนางฟ้าของอีกที่หนึ่งบางที ad นางฟ้าบางคนก็อยู่ได้ยาวนานเป็นปีเลยเหมือนกัน ถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ad ตัวนี้มันไม่ work แล้วควรจะปรับหรือว่าควรจะแก้ตั้งแต่ตอนไหน อาจจะเริ่มดูจากจุดที่ง่ายๆที่สุดค่ะ ก็คือเมื่อ ad เนี่ยมันไม่ให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับเราอีกต่อไป เช่น ad มี message ทักมาเยอะก็จริง แต่การปิด Quality ต่ำลง หรือว่า ad ที่เคยมี message หกสิบ เหลือแค่ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เริ่มลองหาแล้วว่าเราจะเอานางฟ้าคนใหม่ขึ้นมาแทนตัวเก่าเมื่อไหร่ หวังว่า ห้า ข้อนี้ค่ะก็จะช่วยให้การยิงโฆษณาของคุณค่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าต้องการทีมที่จะช่วยในการปรับโฆษณาอยู่สม่ำเสมอค่ะ The Growth Master นะคะมีบริการดูแลการตลาดให้คุณแบบครบวงจรรวมถึงการยิงโฆษณาด้วย ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่อีเมล connect at the growth master dot com หรือว่าที่ Facebook Page แล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับ The Growth Master ค่ะ